สวัสดีครับคุณนิคครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่ไหนครับ
อยู่ ซอย 32 ครับรัชดา 32
เรามาทำอะไรครับวันนี้
มาติดตามสถานการณ์เคอร์ฟิวนะครับ
โอ้โหเจอเสื้อแดง red shirt ไหมครับ
ไม่มีเลยครับ มีหมา3ตัวปั่นจักรยานมา
มึงจะพูดดังเหี้ยดูโทษที
เป็น เด็กแว้นหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะแย่งกล้องบอกว่าเดี๋ยวหลบแป๊บนึง
บอกว่าอะไรบอกว่าอยู่ซอยไหนอ่ะ
โอ้โหวันนี้ก็เงียบเหงานะครับผมถ่ายมาให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่มีโอกาสได้ออกมานะครับผมพวกเราก็ เก็บรวบรวมมาให้นะครับผมสำหรับบรรยากาศของ การเคอร์ฟิวนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลนะครับอาญานะครับ วันนี้ก็ ตื่นเต้นมากเลยนะครับที่ได้ออกมาว่าจะออกมาตั้งแต่เมื่อวานครับแต่ไม่ใจพอ เมื่อวานทำไมไม่ออกมาครับ
กลัวครับกลัวโดน sniper ครับ
ถูกต้องนะครับ นี่ครับมีรถวิ่งสัญจรผ่านไปมานะครับอยู่นิดนึง อันนี้เป็นบรรยากาศรอบข้างนะครับผม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยว พวกเราก็สักพักก็จะกลับแล้วนะครับสถานการณ์ไม่ ค่อยสู้ดีนักเดี๋ยวรถสายตรวจมาจะยุ่ง เอ้าเหี้ยสายตรวจ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเมื่อกี้รถสายตรวจ โอเคครับผม เดี๋ยว เจอกันนะครับ